สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง 4 สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบีมวรานิจิราโรจเจริญนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดรทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะ มาที่ช่วงแรกกันนะคะในช่วง You Are What You Eat กับสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารการกินมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูโภชนาการสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV กัน ซึ่งอาหารที่ผู้ป่วย HIV จะต้องรับประทานเป็นประจำนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปมากนักค่ะ เพราะว่าก็ยังต้องการสารอาหารให้ครบ 5 หมู่ในชีวิตประจำวัน แต่ที่แตกต่างก็คือปริมาณของสารอาหารที่ได้รับเข้าไปค่ะ ก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นตามสภาวะร่างกายของแต่ละคนนั่นเอง วันนี้จะมาดูเรื่องราวของโภชนาการสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อ HIV กันนะคะ ว่าจะต้องรับประทานอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันได้ใน You Are What You Eat ค่ะ ช่วง You Are What You Eat
สวัสดีค่ะศิริกานารีค่ะ นักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับคำว่า HIV กับเอดส์ก่อนนะคะ HIV เนี่ยก็คือเชื้อไวรัสเนาะที่ทำให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ ส่วนเอดส์หรือโรคเอดส์นะคะก็คือกลุ่มของโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ที่มีลักษณะของการติดเชื้อ HIV เนาะจนทำให้ ระดับเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีชื่อว่า CD4 นะคะต่ำนะคะ ซึ่ง ระดับเม็ดเลือดขาว CD4 เนี่ยเราจะใช้ในการประเมินภาวะภูมิคุ้มกันของผู้ติดเชื้อ HIV นะคะ ถ้าต่ำกว่า 200 เซลล์ต่อ 1 cc เนี่ยก็คือ เป็นกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ โดยนอกจากนี้นะคะ ถ้ามีโรคบางชนิดนะคะที่ ทำให้ภูมิต้านทานต่ำเนี่ยเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นวัณโรคเชื้อราขึ้นสมองนะคะ เชื้อราขึ้นในปอดนะคะ ก็มีความเสี่ยงเนาะที่จะทำให้เกิดโรค ติดเชื้อ HIV ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดโรคมะเร็งบางชนิดเนาะที่เป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็เกิดจากการติดเชื้อฉวยโอกาสเนาะก็สัญญาณเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ เราเนี่ยติดเชื้อ HIV ได้นะคะ โดยระยะติดเชื้อ HIV นะคะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ระยะนะคะ ระยะแรกเลยนะคะก็คือระยะติดเชื้อเฉียบพลันนะคะ เป็นระยะที่ติดเชื้อ HIV เนาะในช่วงที่เพิ่งเริ่มได้รับเชื้อนะคะ ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยอาจจะไม่มีอาการหรือว่ามีอาการนะคะ ซึ่งอาการเนี่ยก็จะคล้ายๆไข้หวัดทั่วไปเลยนะคะ ก็คือมีไข้ไอเจ็บคอนะคะ ระยะที่2เนี่ยก็คือระยะติดเชื้อเริ่มต้นนะคะ เป็นระยะที่ร่างกายเนี่ยเริ่มสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อ HIV แล้วนะคะ โดยจะยังไม่แสดงอาการนะคะ ถ้าไม่ได้มีการเจาะเลือดผู้ป่วยดูเนี่ยก็จะไม่ทราบนะคะว่ามีเชื้ออยู่เนาะ3เนี่ยก็คือระยะติดเชื้อคงตัวค่ะ เป็นระยะที่มีจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาว CD4 นะคะอยู่เกือบ 200 เซลล์นะคะ ผู้ป่วยเนี่ยก็จะเริ่มมาหาหมอ เพราะว่าเริ่มมีอาการน้ำหนักลง มีฝ้าขาวอยู่บนลิ้นนะคะ หรือว่าในปากเนาะ มีอาการท้องเสีย มีไข้เรื้อรังนะคะ ระยะที่4เนี่ยก็คือระยะสุดท้ายนะคะ เป็นระยะที่มีอาการโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ หรือเป็นระยะที่เราเรียกว่าโรคเอดส์นะคะ ระยะที่ร่างกายอ่อนแอเป็นอย่างมากนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเนี่ยจะถูกทำลายไปมากค่ะ โดยเซลล์เม็ดเลือดขาว CD4 นะคะก็จะอยู่น้อยกว่า 200 เซลล์โดยนอกจากนี้นะคะ ผู้ป่วยเนี่ยก็มีความเสี่ยงจะเกิดการติดเชื้อโรคฉวยโอกาสนะคะ เช่นเชื้อวัณโรคนะคะ มีเชื้อรานะคะ แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นโรคมะเร็งค่ะนอกจากนี้นะคะ เมื่อผู้ป่วยเนี่ยทราบแล้วนะคะ ว่าตัวเองติดเชื้อ HIV เนี่ยก็จะมี ผลต่อสภาวะจิตใจนะคะ ก็คือเกิดความท้อแท้สิ้นหวังซึมเศร้านะคะ หมดกำลังใจได้นะคะ โดยญาติแล้วก็ผู้ดูแลเองเนี่ยก็ต้องให้ความเข้าใจเนาะแล้วก็ให้กำลังใจนะคะกับผู้ป่วยเนาะให้มีความเข้มแข็งเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยรับประทานยาต้านเชื้อไวรัสได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ รวมทั้งการให้โภชนาการที่ดีเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมด้านสุขภาพนะคะ ช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถต้านทานต่อเชื้อไวรัสได้นะคะ โดยผู้ติดเชื้อ HIV เนี่ยก็มักจะมีภาวะ ขาดสารอาหารทั้งโปรตีนแล้วก็พลังงานร่วมด้วยค่ะ ค่ะอาหารที่รับประทานตามปกตินะคะ ก็อาจจะเพียงพอสำหรับคุณค่าทางโภชนาการของผู้ติดเชื้อ HIV อยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยว่าผู้ติดเชื้อ HIV เนี่ยก็มักจะมีอาการเบื่ออาหารกินอาหารได้ยากนะคะ เนื่องจากเกิดแผลในปากแล้วก็ลำคอเนาะโดยเฉพาะเมื่อเริ่มรักษาตัวด้วยยาต้านเชื้อไวรัสเนี่ยผลข้างเคียงของยาเนี่ยจะเป็นผลอย่างมากเลยค่ะ ส่งผลต่อกระบวนการ เผาผลาญของร่างกายนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อนะคะทำให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยสูญเสียเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องรับประทานอาหารมากขึ้นเนาะเพื่อพร้อมที่จะ ต่อสู้กับภาวะความเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ทดแทนน้ำหนักที่ลดลงไป โดยอาหารเนี่ยก็คือต้องรับประทานอาหารให้หลากหลาย แล้วก็ครบ5หมู่ค่ะ โดยอาหารนะคะที่ควรรับประทานนะคะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะก็คืออาหารประเภทโปรตีนนะคะเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในน้ำเลือดนะคะฮอร์โมนแล้วก็ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวในการต้านเชื้อโรคด้วยค่ะแล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนาะซึ่งได้เป็นโปรตีนที่มาจากสัตว์นะคะควรจะเลือกเนื้อสัตว์ที่ ย่อยง่ายเนาะเช่นปลาอกไก่ไข่เนื้อหมูไม่ติดมันนะคะ รวมไปถึงโปรตีนจากพืชก็ได้เช่นกันค่ะเช่นเต้าหู้ขาวถั่วเหลืองค่ะ2นะคะอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะช่วยเพิ่มพลังงานเนาะก็ควรจะเลือกเป็นอย่างเช่นข้าวกล้องก๋วยเตี๋ยวเผือกมันฟักทองหรือก็กลุ่มธัญพืชค่ะ3นะคะก็คือเป็นอาหารประเภทไขมันนะคะก็เป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มพลังงานเนาะช่วยในการดูดซึมไขมันที่ วิตามินที่ละลายในไขมันเนาะแล้วก็ควรเลือกน้ำมันที่เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวนะคะเช่นน้ำมันรำข้าวนะคะหรือว่าจะเป็นถั่วลิสงนะคะเพื่อช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ลดอาการอักเสบค่ะ4ก็เป็นพวกผักผลไม้นะคะก็จะให้วิตามินแล้วก็แร่ธาตุแล้วก็ช่วยในเรื่องของกากใยอาหารเนาะเน้นเป็นผลไม้ที่เปลือกแข็งนะคะเช่นส้มมังคุดเงาะนะคะ5ควรดื่มน้ำให้สะอาดนะคะวันละประมาณ2ลิตรค่ะเพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำนะคะ6นะคะก็คืออาหารเนี่ยต้องปลอดภัยเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยเนี่ยที่มีระดับภูมิคุ้มกันต่ำมากเนี่ยก็คือมี CD4 ต่ำกว่า200เซลล์เนี่ยซึ่งในงานวิจัยเนี่ยผู้ป่วยในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเสี่ยงต่ออาหารเป็นพิษเป็นอย่างมากเลยค่ะซึ่งแนวทางในการดูแลภาวะโภชนาการของผู้ติดเชื้อ HIV นะคะก็ต้องเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะที่เหมาะสมเนาะแล้วก็ร่วมกับการที่ผู้ป่วยเนี่ย ได้รับยาต้านไวรัสเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยมีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้นค่ะชะลอการเกิดโรคแทรกซ้อนได้โดยจุดมุ่งหมายที่เราจะให้โภชนาบำบัดแก่ผู้ป่วยนะคะก็คือ1นะคะก็คือผู้ป่วยนะคะจะต้องได้รับพลังงานและสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะโดยการกินอาหารนี้ก็ควรจะกินวันละ 5-6 มื้อเนาะเพื่อช่วยเพิ่มพลังงานนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มในระหว่างมื้อว่างไปด้วยนะคะ2นะคะก็คือป้องกันการเกิดภาวะโภชนาการนะคะที่จะไม่ให้เกิดการสูญเสียกล้ามเนื้อแล้วก็น้ำหนักตัวนะคะ3นะคะก็ต้องให้กำลังใจผู้ป่วยด้วยนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ย สามารถดำรงชีวิต อยู่ได้อย่างมีความสุขเนาะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ค่ะในส่วนของความต้องการพลังงานนะคะของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV นะคะก็ควรจะมีสัดส่วนนะคะสารอาหารนะคะที่เหมาะสมเนาะให้เหมาะกับสภาวะผู้ป่วยในขณะนั้นๆด้วยนะคะโดยสัดส่วนอาหารนะคะก็ควรจะมีดังนี้ค่ะก็คือพลังงานนะคะอยู่ที่ประมาณ 30-35 กิโลแคลอรี่นะคะถ้าไม่มีอาการเนี่ยก็เพิ่มอีก10กิโลอีก 10% นะคะของกิโลแคลอรี่เนาะแล้วก็ถ้ามีอาการเนี่ยเพิ่มอีก 20-30% ค่ะโปรตีนเนี่ยก็ควรจะได้รับ 1.2 ถึง 2 กรัมนะคะ ไขมันเนี่ยก็ควรจะได้อยู่ที่ 30% ของพลังงานที่ควรได้รับต่อวันนะคะคาร์โบไฮเดรตนะคะ 50-60% ของพลังงานที่ควรได้รับค่ะใยอาหารนะคะก็ อยู่ที่ 15 กรัมค่ะได้มาจากผัก 4-5 ส่วนผลไม้ 3 ส่วนค่ะสุดท้ายนะคะน้ำดื่มนะคะก็ควรดื่มน้ำให้ได้ 8-12 แก้วค่ะ ค่ะสำหรับผลกระทบต่อภาวะโภชนาการของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV นะคะจนไปสู่โรคเอดส์เนาะคือภาวะที่เด่นชัดเลยก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะมีน้ำหนักตัวที่ลดลงมากกว่า10%นะคะของน้ำหนักตัวเดิมนะคะซึ่งสาเหตุเนี่ยก็เกิดมาจากอาการเบื่ออาหารกินได้น้อยนะคะทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะส่งผลเป็นอย่างมากนะคะในการสูญเสียในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ไขมันที่สะสมมาเนี่ยถูกทำลายไปนะคะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะคะมีอาการท้องเสียเนาะมีไข้เรื้อรังค่ะการเปลี่ยนแปลงของ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเผาผลาญอาหารที่สูงค่ะเนาะการดูดซึมของสารอาหารเนี่ยก็ทำงานผิดปกติค่ะรวมทั้งผลข้างเคียงของยาที่ได้รับเนี่ยก็ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการทานอาหารได้น้อยลงเนาะโอเคจากสาเหตุที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็ควรได้รับคำแนะนำนะคะนอกเหนือจากการได้รับพลังงานและก็สารอาหารที่เพียงพออย่างเดียวแล้วเนาะการจัดอาหารเนี่ยให้เหมาะสมกับสภาวะที่ผู้ป่วยเป็นในขณะนั้นๆเนี่ยก็มีความสำคัญด้วยนะคะซึ่ง เราก็ควรจะจัดให้เหมาะสมกับ สภาวะอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นดังนี้เลยค่ะ1นะคะถ้ามีอาการเบื่ออาหารนะคะก็คือรับประทานอาหารได้น้อยลงเนาะผู้ป่วยเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะมีอาการเหล่านี้มากเลยค่ะสาเหตุเนี่ยก็คือเกิดมาจาก สภาวะทางด้านจิตใจเนาะแล้วก็เกิดการทำลายเยื่อบุทางเดินอาหารนะคะมีการดูดซึมสารอาหารได้ลดลงลักษณะอาหารเนี่ยก็ควรจะให้ในปริมาณน้อยๆนะคะบ่อยๆครั้งทุกๆ3 ชั่วโมงเนาะแล้วก็ต้องให้พลังงานที่สูงนะคะโปรตีนที่สูงเพื่อลดปริมาณอาหารที่ต้องทานค่ะ2นะคะอาการคลื่นไส้นะคะ จะเป็นเวลานานๆค่ะจะทำให้สูญเสียในเรื่องของสมดุลของเกลือแร่นะคะเกิดอาการขาดน้ำลักษณะอาหารเนี่ยก็ควรจะให้เป็นลักษณะอาหารเย็นๆมีรสอ่อนๆนะคะ ให้อาหารน้ำที่รับประทานง่ายนะคะหรือจะเป็นอาหารแห้งๆอย่างเช่นพวกแครกเกอร์ก็ได้ค่ะ3นะคะอาการเจ็บในช่องปากแล้วก็มีแผลเนาะจะทำให้เกิดอาการ กลืนอาหารลำบากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเริ่มติดเชื้อราแล้วก็เป็นเริมได้ค่ะลักษณะอาหารเนี่ยก็ควรเป็นลักษณะอาหารเย็นๆเพื่อลดอาการเจ็บปวดนะคะเช่นไอศครีมนะคะอาหารที่มีลักษณะข้นเหลวบดละเอียดหรือว่ากึ่งแข็งเนี่ยเพื่อป้องกันอาการสำลักค่ะอาจจะเป็นพวกซุปข้นหรือโจ๊กข้าวตุ๋นนะคะหรือจะเป็นอาหารเหลวนะคะที่ใช้หลอดดูดได้เพื่อลดอาการระคายเคืองในช่องปากนะคะ หรือหลีกเลี่ยง อาหารที่แห้งและแข็งค่ะอาหารที่มีรสจัดนะคะเค็มจัดเปรี้ยวจัดด้วยค่ะเพื่อลดอาการระคายเคืองค่ะ4นะคะก็คืออาการท้องเสียนะคะที่จะทำให้การบกพร่องในการดูดซึมของคนไข้เนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะเกิดการติดเชื้อ ในลำไส้มากขึ้นค่ะทำให้การดูดซึมสารอาหารลดลงค่ะ ลักษณะอาหารเนี่ยก็ควรจะเป็นอาหารที่ทานทีละน้อยๆแต่บ่อยครั้งนะคะ อาหารควรมีกากใยชนิดที่ละลายน้ำค่ะ เช่นพวกแอปเปิลกล้วยข้าวขนมปังวุ้นเส้นค่ะ หรือจะให้เป็นอาหารน้ำหรือเป็นเครื่องดื่มนะคะ เช่นน้ำผลไม้เกลือแร่หรือน้ำสะอาดค่ะ เพื่อชดเชยของเหลวนะคะ ที่สูญเสียไปนะคะ อาจจะใช้น้ำมัน MCT นะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันกรดสายปานกลางนะคะกรดไขมันสายปานกลางในการประกอบอาหาร ซึ่งงานวิจัยนะคะก็จะช่วยลด ปริมาณการขับถ่ายแล้วก็ลดปริมาณไขมันที่ออกมากับอุจจาระได้ค่ะ 5 นะคะก็คืออาการอิ่มเร็วหรืออาการท้องอืดนะคะ เพราะว่า เกิดจากระบบทางเดินอาหารถูกเชื้อ HIV ทำลายนะคะ อาจจะทำให้เกิดมีลมมีแก๊สในท้องได้ ลักษณะอาหารเนี่ยก็ควรจะเป็นอาหารที่ ให้พลังงานสูงในช่วงแรกนะคะ แบ่งมื้อย่อยเป็น มากกว่า 3 มื้อต่อวันนะคะ แล้วก็กินให้ตรงเวลาเนาะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงที่ทำให้อิ่มเร็วนะคะ แล้วก็เลี่ยงการดื่มน้ำก่อนเวลามื้ออาหารค่ะ ค่ะจากอาหารที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็ จากที่กล่าวไปนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ เกิดภาวะทางโภชนาการได้นะคะ ดังนั้นการดัดแปลงอาหารให้กับผู้ป่วยเนี่ยก็ควรจะเป็นอาหารที่ ให้พลังงานที่สูงแล้วก็โปรตีนสูงนะคะ ตัวอย่างเช่นเนาะถ้าจะเพิ่มพลังงานและโปรตีนเนี่ยในกลุ่มของพลังงานเนาะเราก็จะใช้นมนะคะ หรือว่า ตัวนมผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ แทนน้ำนะคะ โดยอาจจะใช้เป็นนมสดนะคะ มาทำเป็นแกงบวชนะคะ หรือจะใส่นมในไข่ตุ๋นก็ได้นะคะ หรืออาจจะเพิ่มอาหารระหว่างมื้อนะคะ เช่นมีการนำผลไม้เนาะ มาทำเป็นขนมหวานนะคะ อย่างเช่นข้าวเหนียวสังขยาแกงบวชฟักทองนะคะ ในส่วนของในการให้อาหารเรื่องอาหารที่มีพลังงานสูงนะคะก็อาจจะใช้เป็นทั้งผักและผลไม้เนาะเช่นพวกฟักทองเผือกมันเทศมันฝรั่งนะคะ ถ้าต้องการเพิ่มโปรตีนเนี่ยก็ควรจะอาจจะเติมผงเวย์โปรตีนนะคะในนมเนาะหรือเครื่องดื่มนะคะหรือว่าในอาหารเพิ่มไข่ในการประกอบอาหารนะคะ อย่างเช่นพวกผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราได้มีการดัดแปลงอาหารกับผู้ป่วยแล้วเนี่ยผู้ป่วยยังไม่สามารถทานได้หรือว่ากินได้น้อยเนี่ยน้ำหนักตัวยังลดอยู่เนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาให้อาหารที่เป็นอาหารสูตรครบถ้วนนะคะ เสริมอย่างเช่นพวกอาหารทางการแพทย์เนาะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของ มีการดูดซึมอาหารได้ดียิ่งขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะดื่มแทนมื้ออาหารนะคะ ถ้าผู้ป่วยยังมีปัญหาในเรื่องของการกินอยู่เนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาช่องทางอื่นนะคะ อย่างเช่น อาจจะให้อาหารทางสายยางค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับอาหารอย่างเต็มที่ค่ะ ค่ะในกรณีที่ผู้ป่วยติดเชื้อ HIV นะคะที่สามารถกินอาหารได้ครบถ้วนนะคะแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการอยู่แล้วเนี่ยนอนหลับได้อย่างเต็มที่นะคะมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนาะน้ำหนักตัวใกล้เคียงกับก่อนหน้าที่จะเกิดโรคเนี่ย มีโภชนาการที่ดีอยู่แล้วเนี่ย แล้วสามารถ ในเรื่องของการทำงานสรีระต่างๆของร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติเนาะลดการสลายของไขมันนะคะปรับระดับโปรตีนในเลือดนะคะ แล้วก็ลดการสูญเสียของกล้ามเนื้อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อได้ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเสริมวิตามินแล้วก็แร่ธาตุเนาะแต่ถ้าในกรณีที่ผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยมีภาวะอาการดังกล่าวที่กล่าวมาเนาะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกินอาหารไม่ได้น้ำหนักตัวลดนะคะก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะทุพโภชนาการนะคะแล้วรวมทั้งถ้าผู้ป่วยได้รับการประเมินในเรื่องของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุในเลือดเนี่ยถ้าถามว่าจำเป็นต้องเสริมไหมเนี่ย คือ จากงานวิจัยที่ผ่านมานะคะพบว่าในกรณีที่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยมีภาวะทุพโภชนาการแล้วก็ ขาดวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันต่ำเนาะเช่นพวกแร่ธาตุสังกะสีแล้วก็ซีลีเนียมนะคะพบผลว่าถ้าขาดแร่ธาตุเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้หน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยลดลงนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในการศึกษาผลดังกล่าวเนี่ยก็จะเห็นผลในกลุ่มที่มีภาวะทุพโภชนาการหรือว่าขาดแร่ธาตุในเหล่านั้นนะคะดังนั้นการจะเสริมหรือไม่เนี่ยขอให้แพทย์เป็นผู้พิจารณานะคะไม่ควรซื้อวิตามินแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยมาเสริมเองนะคะเพราะว่าจะทำให้ได้รับปริมาณที่ สูงเกินกว่าที่ควรจะได้รับนะคะอย่างเช่นวิตามินซีเนี่ยถ้ากินเกิน 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยก็จะทำให้เกิดนิ่วในไตนะคะท้องเสียหลอดเลือดแข็งตัวนะคะหรือถ้าได้รับซีลีเนียมนะคะเกินกว่า 760 ไมโครกรัมต่อวันเนี่ยก็จะมีผลเกี่ยวกับไปกดระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ค่ะ
ช่วง You are what you eat ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าผู้ป่วยติดเชื้อ HIV จะต้องรับประทานมากกว่าคนปกติที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และอาหารที่ต้องรับประทานเข้าไปก็จะต้องมีสารอาหารมากมายอีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาเรามีเรื่องราวของการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินรูปแบบต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกันในช่วง Better to Know เดี๋ยวกลับมาค่ะ